ช่วงเด็ดเรื่องดังสนับสนุนโดย
โลชั่นกันแดดปาริสเพอร์เฟคซัน
นิตยสารทีวีพู นิตยสารสไปซี่
กลับมาติดตามประเด็นร้อนๆกันต่อในช่วงที่สองค่ะ
ช่วงเด็ดเรื่องดังช่วงนี้นะคะ จะมีเรื่องอะไรมานำเสนอกันไปชมกันเลยค่ะ
ไฟไหม้แต่ละครั้งส่วนใหญ่มันก็ไม่ได้มาจากใครอะครับ มันก็มาจากฝีมือของพวกเราเราเองทั้งหมดอะครับ
ก็รู้สึกไม่ดีอะค่ะ ก็รู้สึกว่าทำไมเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นเรื่องที่ฟังแล้วรู้สึกแย่นะคะ
อัคคีภัยเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาไม่ว่าจะเป็นชุมชนแออัดสถานที่ต่างๆ ความสูญเสียที่เกิดขึ้นนอกจากทรัพย์สินแล้ว หลายต่อหลายครั้งที่เกิดไฟไหม้ได้พรากชีวิตคนบริสุทธิ์เพราะความรู้เท่าไม่ถึงการ
ใน สามปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับก็เกิดเหตุอัคคีภัยทั้งหมด เก้าร้อยหกสิบสอง ครั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จำนวนที่เกิดเพิ่มขึ้นนะครับเป็น หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด ครั้งนะครับส่วนปีที่ผ่านมาคือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ยจำนวนก็จะลดลงนะครับคือ หกร้อยแปดสิบสาม ครั้งสาเหตุของการเกิดอัคคีภัยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยไฟฟ้าลัดวงจรหรือว่าไฟช็อตนะครับ
ไฟไหม้จะจะหมด หมดหมดหลังอยู่แล้วละแวกบ้านใกล้เคียงเขาบอกว่ามันมีเหตุไฟฟ้าลัดวงจรหรืออะไรไม่ทราบ
ตกใจค่ะตกใจมากจนทำอะไรไม่ถูกเลยหยิบอะไรก็ไม่ถูกเลยครั้งแรกไม่รู้หรอกค่ะได้ยินแต่เสียงเขาคนเขาวิ่งกันพอลงมาดูก็เห็นแต่ไฟมันติด มันลุกขึ้นมาแล้ว
มันเกิดจากความไม่ระมัดระวังหรือความประมาทของเรานะ
สิ่งเดียวที่เราควรมีได้นะฮะก็คือสติความรอบคอบและความไม่ประมาทมากกว่านี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่พวกเราควรมี
อัคคีภัยเป็นภัยที่ส่งผลร้ายแต่ใช่ว่าจะไม่มีวิธีป้องกันเพียงแค่เราหันกลับมามองสักนิดและทบทวนสิ่งที่เราจะต้องทำ
การ เตรียมความป้องกันตัวเองนะครับก็คือในเรื่องของการตรวจสอบสายไฟฟ้าปลั๊กไฟฟ้านะครับในบ้านเนี่ยให้อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้สมบูรณ์นะครับอีกเหตุหนึ่งก็คือเรื่องการจุดธูปเทียนบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับก็ต้องมีภาชนะรองรับในเรื่องของธูปเทียนนะครับ
คืออยากจะให้กทมหรือหน่วยงานอะไรก็ได้ครับมาฝึกคนในชุมชนเนี่ยเกี่ยวกับการดับเพลิงเบื้องต้นคือระงับเหตุก่อนที่ดับเพลิงจะมาครับ
เป็นห่วงมากแล้วก็อยากให้แบบควบคุมแล้วก็ดูแลกันมากกว่านี้นะคะ
ค่ะเรื่องนี้นะถ้ามีลูกมีหลานเล็กๆอย่าปล่อยให้อยู่บ้านคนเดียวนะคะเพราะว่าพวกไฟนี่นะมันจะเกิดได้ทุกเวลาค่ะประมาทไม่ได้เลย
ถ้าหากว่าเกิดเหตุขึ้นมาปุ๊บเนี่ยท่านเพื่อความปลอดภัยนะครับต้องตั้งสติให้ดีแล้วก็ควรจะหลบออกจากที่เกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับอย่าไปห่วงทรัพย์สินนะครับเพราะว่าเราเอาตัวให้ปลอดภัยไว้ก่อนรวมทั้งวิธีแจ้งนะครับก็คือต้องแจ้งให้คนที่อยู่บริเวณนั้นทราบโดยการต้องตะโกนนะฮะบอกกล่าวด้วยนะครับว่ามีเหตุไฟไหม้นะครับแล้วก็รีบโทรแจ้งที่หมายเลขฉุกเฉินของทางกรุงเทพมหานครที่ดูแลเรื่องอัคคีภัยก็คือหมายเลขฉุกเฉินหนึ่งเก้าเก้านะครับ
แล้วก็ต้องคอยดูแลรักษาความปลอดภัยในบ้านของเราเองด้วยค่ะ
ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยก่อนออกบ้านเนี่ยก็คือหม้อน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็คือถอดมันก็อันตรายเหมือนกัน
ไฟไหม้เปรียบเสมือนศัตรูที่ไม่เคยหลับเพราะมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาถ้าพวกคุณประมาท
เด็ดเรื่องดังตอนต่อไปนะคะ จะมีเรื่องอะไรนั้นห้ามพลาดค่ะ
หกกุมภาพันธ์นี้นะคะ พบกันได้กับทีวีพูลบุฟเฟ่ค่ะ
Self-conquest is the grace of victory.
การชนะใจตนเองคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดค่ะ
ขอขอบคุณยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินค่ะ
สำหรับใครที่มีความสามารถพิเศษแบบแปลกๆนะคะ ก็ติดต่อเราได้ค่ะ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม สาม เก้า ศูนย์ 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 ค่ะ เรามีรางวัลรอคุณอยู่แน่นอนค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ